สวัสดี วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคย กับรายการธรรมะเดลิเวอรี่เล่าไปเรื่อย วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง คนอกหักมีโอกาสได้สนทนากับพระ ระหว่างทางคนอกหักได้เดินผ่านมา พระก็เดินสวนไป แล้วพระเห็นคนนั้นผู้ชายคนนั้นน่ะท่าทางหน้าตาบอกบุญไม่รับเย็บเลย ก็เลยถาม ท่าน ท่านเป็นไรถึงหน้าตาเศร้าโศกอย่างนี้ คนอกหักก็บอกว่า โอ้ยพระคุณเจ้า ผมน่ะอกหักมา ผมไม่รู้จะทำยังไง พระคุณเจ้าก็บอกว่า เออ อกหักก็ดีเหมือนกัน ถือว่าเขาให้โอกาสเรา คนอกหักก็บอกว่า เอ้ย มันจะดียังไง ผมอกหักมาเนี่ย ล้างแค้นเขาสักครั้งเป็นไงดี พระคุณเจ้าก็บอกว่า โอ้ย ถ้าไปล้างแค้นเขาเนี่ย เขาก็มีแต่ยิ่งหนีห่างเราไปกว่าเดิม พระคุณเจ้าก็เลยถาม แล้วท่านน่ะยังรักเขาอยู่ไหม คนอกหักก็บอกว่า ก็รักสิ ผมถึงต้องทำอย่างนี้ พระคุณเจ้าก็บอกว่า รักเหรอ ถ้ารักนี่ไม่ควรจะทำแบบนี้นะ ถ้ารักนี่ ถ้าเห็นคนที่เรารักมีความสุข เราก็ควรจะมีความสุขด้วยสิ แล้วถ้าคนที่รักมีความสุขกับเราอ่ะ เขาจะหนีเราไปเหรอ ใช่ คนอกหักก็พูด งั้นที่ผ่านมาผู้หญิงคนนี้ก็หลอกเรามาตลอดอะดิ พระคุณเจ้าก็พูดว่า จะหลอกยังไง ผู้หญิงคนนี้เขาซื่อสัตย์กับท่านมาตลอด ไม่ได้หลอกเลย เขารักเขาก็อยู่กับท่าน แต่ถ้าเขาไม่รักท่านน่ะ แล้วเขามาอยู่กับท่าน เขาไม่รักท่าน แล้วเขามีลูกกับท่านเนี่ย อย่างเงี้ยแสดงว่าหลอก คนอกหักก็เริ่มได้ข้อคิดมาทีนิด เออ มันก็จริงเลย คนอกหักก็ถามพระคุณเจ้า พระคุณเจ้า แล้วผมควรจะทำยังไงดีล่ะ พระคุณเจ้าก็บอกว่า ก็ต้องไปขอบคุณเขาสิ คนอกหักก็พูด เอ้า ทำไมเราต้องไปขอบคุณเขาด้วยล่ะ พระคุณเจ้าก็บอกว่า เพราะเขาเปิดโอกาสเจอสิ่งดีๆ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า